The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทางร้านรับเติมหมดเลยนะ ใครสนใจบริการเติมเงินถูกกว่าเติมเองเนี่ย หาร้านดีๆ ที่มีเครดิตมากมายก็ต้องนี่เลยนะครับ The Hunt Shop บอกเลยว่าของโคตรดี มันคุ้นๆจริงๆ หรือว่าใน patch นี้ฟาโลหมีต้องออกโรงแล้วว่ะ กับนี่เลยอโพฟิตในตำนานที่จะเป็น deck สายกับดักต่อเนื่องนะกับตำนานฟาโลหมีผมว่า patch นี้ฟาโลหมีคนดีมันต้องมา ถึงคนใช้จะเป็นลิชิโดนะ <laughs> แต่ว่าช่างหัวลิชิโดมัน วันนี้เราจะมาหา deck ของ DY Serpent Apophis ยังไม่ใช่ DY Serpent เกนะ ใครยังคิดว่า นี่เป็น DY Serpent เกไม่ใช่นะ DY Serpent Apophis <laughs> ก็อยู่กับตู้ใหม่เลย Aerial Superiority ก็เป็นชุดการ์ดที่ เรียกว่ามี meta ในแพ็คนี้ด้วย แต่ว่า meta อย่าง Dragotail เนี่ย เราก็ช่างมันเหมือนกัน เราไม่ได้เปิด เราจะมาหา DY Serpent Apophis ในวันนี้นะ deck แม่งู ที่ออกตรีใหม่ แล้วก็เป็น deck ของลิชิโดด้วย ก็เป็นหนึ่งในลูกน้องคนสำคัญ เรียกว่าไม่ใช่ลูกน้องเลยเรียกว่าครอบครัวของมาลิกนะ ก็เป็นตัวที่มีบทบาทในภาคแรกนะครับ ตอนนี้เขาก็ได้ buff deck ของแม่งูอโพฟิตมาแล้ว ซึ่งจริงๆแล้วแม่งูอโพฟิตเนี่ยเขาได้ buff มารอบหนึ่งแล้ว ที่เขาเอาตัวของอโพฟิต The Swarm Deity เข้ามาเนี่ย ครั้งนั้นก็คือ patch ที่เขา buff ตัวของแม่งูนะ และก็มาใน patch นี้ก็ได้ buff อีก ตัวของแม่งูก็มีร่างฟิวชั่นแล้วด้วยกับ DY Serpent Apophis กูจะไปเกย์อย่างเดียวเลย โอเคนะผมมา และก็ในแพ็คนี้เนี่ย5ใบที่เขามาโปรโมทก็คือ มีดาโกเทลที่เป็น meta แล้วก็มี deck นี้ ไอ deck ของอาร์ตเมดเนี่ย เอาจริงผมก็ค่อนข้างสนใจ เพราะว่ามันเท่มาก มันแบบเป็นตรีมที่แบบเป็นลุงๆอะนะ คือ deck มันลุงๆอะดูดิ เห็นปะมันจะลุงๆเนาะ เป็น RGB ทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ ที่เป็น UR เนี่ยถือว่าเท่จัดเลยนะครับ แล้วก็จะมีนะไอตัวนี้ก็เป็น Dragon Fusion ที่เล่นกับ Dragon แล้วก็ Spellcaster ไอ deck นี้ใส่กับ deck ของไคจะเบียวยูกิไคบะนี่ผมว่าใส่ได้นะ deck นี้ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ลงแบบพิเศษด้วยตัวนี้ มาเดี๋ยวเราไปดูแพ็คกันดีกว่านะครับว่าใน normal pack เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะนี่แล้วก็แอนิเมชันสวยสดงดงาม นี่เลยแพ็คของ Ariel นะครับก็จะมี UR เนี่ยหลายใบเลย แต่ส่วนใหญ่ก็คือ Dragotail แล้วก็เป็น Artmage Artmage เนี่ยจะมีเยอะ แล้วก็ Divine Serpent ก็มีมิลิชิโดร่างการ์ดด้วย The Man with the Mask เป็นลิชิโดร่างการ์ดนะใบนี้ ไอตัวนี้มาลงสนาม search เอาการ์ดที่เกี่ยวข้องกับ Temple of the King หรือว่า Spell Trap ที่เกี่ยวข้องขึ้นมือได้ ก็คือ Temple of the King เนี่ยก็จะเป็นใบนี้ ไอใบเนี่ยคือมันเป็นใบเวทที่ใช้กับดักได้เลย คือใช้กับดักได้เลยตอนเซต1ครั้งนะครับ one per turn นะ ก็คือเปิดฟรีลักไก่ได้เลย1ครั้งอ่ะเนี่ยใบเนี้ยก็ add ได้ แล้วก็มี Divine Serpent Gay ไม่ใช่เกทุย Divine Serpent Apophis นะที่เป็นการ์ดฟิวชั่น ก็เกิดจากการใช้2 monster ที่เกี่ยวข้องกับ Temple of the King แล้วก็ once per turn ตัวนี้มีเอฟเฟกต์ในการ search Apophis Trap เนี่ย ที่มีชื่อต่างกันจากในสุสาน เอามาเซตได้เลยเหรอ เฮ้ย ไอ้นี้ใช้ได้นะครับ โกงใช้ได้อยู่นะ Apophis 3ใบเลยนะ Trap อ่ะ เอามาเซตได้รวมถึงไอ้นี่ด้วย Apophis the Swarm Deity ที่สามารถใช้เอฟเฟกต์ใบเนี้ยเซตได้นะครับ แล้วก็ turn ละหนึ่งครั้ง เมื่อ Trap Activate ยกเว้นช่วง Damage Step Target การ์ดอีกฝ่ายทำลายได้เลย ก็เป็นการ์ดที่ไม่ใช่negate แต่ว่าเป็นการ์ดทำลายเมื่อเรา activate trap นะ อันนี้ trap อะไรก็ได้นะ ไม่ใช่ trap ต่อเนื่องก็ได้นะครับ trap อะไรก็ได้ ก็จะทำลายฟรีได้หนึ่งใบ ถือว่าเก่งใช้ได้อยู่เนี่ย อ่ะ แล้วก็จะมี Dragon Crown โอ้โหไอ้นี่มันดิจิมอนหรือเปล่า <laughs> อ่ะ มี Dracotail ใบอื่น ที่ค่อนข้างขี้โกง จากคลิปที่แล้วคือโกงมาก SR ก็มี Dracotail เหมือนกัน คือโกงจัด ส่วน SR ที่อยู่ใน deck ของแม่งูเนี่ยก็จะเป็นนี่ นี่มันก็คือเซอร์เกตร่าง2ไง อยู่ในร่างของ DY Scorpion นะ Scorpion Beast of Circuit ร่าง 2 ก็จะเกิดจากการใช้ Circuit 1ตัว แล้วก็ฟิวชั่นกับ monster 2005 หรือต่ำกว่านะโจมตี เป็นการ์ด banish เหรอใบนี้ แล้วก็เพิ่มพลังตาม monster ที่ banish ด้วยครึ่งหนึ่งนะ ตาม Original Attack นะถือว่าเป็นการ์ดที่ค่อนข้างพลังสูงนะตัวนี้ แล้วก็ตีได้ 2 ครั้งด้วย เมื่อเรา banish monster 10 ดาวบวกบวกเฮ้ย ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่ Serpent Gay ใช่ไหมนะ แปลกๆว่ะ อ๋อ อันนี้ไอตัวนี้ไอตัวนี้อนูบิสตัวนี้ ไอตัวนี้ก็เป็นอนูบิส the Last Judge ก็เป็นตัวใหม่เหมือนกันใน deck ของลิชิโดนะ แล้วก็มีดาโกเทลตัวนี้ที่ชื่อว่ากูลาเมล ที่ผมเรียกคลิปที่แล้ว แล้ว SR ใบอื่น มีนี่ด้วย ไอ้นี่ก็เป็น Temple of the King Gen 2 ใช่ไหมอ่ะเนี่ยเขาบอกว่าใบนี้เมื่อเปิดก็เป็น Temple of the King ด้วย เป็นการ์ด search เป็นเวทฟิลด้วย เป็นการ์ด search นะ แล้วใบอื่นมีอะไรบ้างนะครับ โอ้ มีแม่งูตัวใหม่เว้ย ไอ้นี่เป็นร่างกีกี <laughs> Apophis the Serpent ร่างกีกีใบนี้นะ โอ้ ถือว่าการ์ดเข้าใหม่เยอะเหมือนกันนะ นี่ก็เป็นหนึ่งในการ์ดเข้าใหม่นะใบนี้ เยอะมากนะครับเนี่ย เป็นเซอร์เกตล่างอะไรเนี่ยไอ้เมื่อกี้น่าจะล่าง3ไม่นี่น่าจะล่าง2เพราะว่าล่าง1เนี่ยมันคือไอ้ตัวนี้ นี่ เซอร์เกตล่าง1นะครับ Mystical Beast of Serket นะอ่ะไปครับผม เดี๋ยวเราจะมาเปิดในวันนี้เนี่ย 7,000 เพชรพอ 7,000 เพชรจบๆกันไปวันนี้ ก็มาดูว่าเราจะเกลือเราจะได้แม่งูไหม ผมอยากได้2 deck ก็คือ deck นี้ ถ้ามีโอกาสได้เล่นเดี๋ยวจะเล่นให้ดู แล้วก็เป็น deck ของ DY Serpent Apophis ใบนี้คือโนหนึ่งเลยที่ผมอยากจะได้ในวันนี้ มาก็ใครที่คิดว่าพี่เกลือนะครับผมกดไลค์กด Subscribe เลย หรือว่าใครที่คิดว่าพี่ไม่เกลือเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันในใต้คลิปเลยให้กำลังใจพี่หน่อย นะให้กำลังใจแบบจารหมีมือทองมากๆอะครับก็พิมพ์กันได้นะแบบเฮ้ยพี่หล่อเท่มากเลยแบบจารหมีมือทองจัดอะครับผมต้องสีโลลาบเลยอย่างเงี้ย ก็คอมเมนต์เลย <laughs> มาครับผม 1,000 เพชรแรกนะฮะกับ Apophis Serpent ไปครับผมSR จัว <laughs> SR ทองอ๋อยลูดเลยทองอ๋อยจัดเลยดิ ตูมแรกนี่คือเรียกว่าเป็นการโปรยเกลือของจริง เฮ้ยแต่ว่าเปลี่ยนสีอยู่แพ็คที่2มีโฮปด้วย มาไหม UR ไม่มาไง ไม่มาก็นิ่งไง แพ็คที่3ไปก็นิ่งต่อเลยปะแล้วได้ตัวของเซอร์เกตล่าง1มาแพ็คที่4ลูดเลยยังไงแล้วได้เป็น Art Mage SR K แพ็คที่5ลูดยาว ไม่เปลี่ยนสีจริงหรอ เอาเลยไหมตั้งแต่หัววันก็คือประเดิมคลิปนี้ด้วยการโปรย เอาเกลือกระเทกจานหมี โอเค Spirit Illusion แพ็คที่7 SR บวกบวกสีทองอ๋อยเปลี่ยนสีเปล่าเฮ้ย เดี๋ยวนะ SR ก็ไม่ค่อยออกเหรอเอาดี <laughs> เอาดี SR ก็ไม่ค่อยออกตูมแรก โฮปมาสายฟ้าสีแดงแล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสีทอง เป็น UR หรือเปล่าอย่างนี้รุดเฮ้ย เฮ้ย <laughs> เอาตั้งแต่ตูมเลขเลยเหรอ จริงปะเนี่ยถามจริงถามจริง แพ็คที่10ยังไง SR 2ใบ UR เปล่า UR กับโอ้โหเกตูดาโก้เทลแล้วก็ อาร์ตเมด ได้ meta แล้วก็คือได้แบบใบหนึ่งด้วยนะ SR มี2ใบด้วยโอ้โหเรียกว่าตูมนี้นี่คือค่อนข้างจะหยาบนะ มาตูมที่2ไปฮะ ตูมที่2ก็มี UR 1ใบนะแล้วก็ SR เต็มเลย สีทองอ๋อยกับแพ็คที่1ลูดเลย โอเคไป แพ็คที่2มีโฮปมาโฮปมานี่เท่ากับแบบเท่ากับเกลือนะช่วงหลังๆ ไม่ค่อยหวังพึ่งเลยเท่าไหร่นะโฮปนะได้ Apophis the Serpent แล้วก็ อาร์ตเมดและ เปลี่ยนสีโอ้ย คือแบบได้นี่อีกแล้วหรอ คืออยากให้เอา meta มาเล่นมากๆแต่ไม่เล่นไง แล้วก็มีใบนี้ด้วยไอใบนี้ก็ถือว่า เดี๋ยวนะ ทำไมมี The Wing Dragon of Ra ด้วยอ่ะเป็น Black Phoenix นะใบนี้ What มีการ์ด buff ของ The Wing ด้วยเหรอ เอ้าเหรอ มาต่อ แพ็คที่ 3 SR ยังไงทองอ่อยเหมือนกัน หยุดเลยนะเมตู้หยุดออกมาได้แล้วอาฮะเวทฟิลของ Temple of the King ได้มาเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ UR การันตีตูมนี้ แพ็คที่ 4 มาสิแม่งู แม่งูจ๋า แม่งูจ๋ากับแลบเบดนะครับได้มา 1 ตัวนะฮะตัวนี้ก็เป็นอีก1ตัวที่เป็น monster link ที่จะเล่นคู่กับ deck ของแม่งูได้นะครับ deck นี้นะเพราะว่าเล่นกับกับดักต่อเนื่อง มาครับแพ็คที่5ก็ลูดเลยแพ็คที่6โอ้โหเงียบ สายฟ้านี่คือมาอันนึงด้วย นึกว่าไม่มาเมื่อกี้คือสายฟ้ามาอันเดียวคือเกลือยิ่งกว่าเกลือนะครับแล้วก็ Overdrive ที่เป็นการ์ดของ Art Mage เนี่ยดูดิ คือสวยจัดอ่ะเป็นลุงๆอ่ะเนาะ RGB ไง ใครชอบสาย RGB นี่ผมว่ามันต้องมา แพ็คที่ 7 สีทองอ่อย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 กับ Art Mage มาแพ็คที่ 8 รู้สึกว่าไอ้สองตูมนี้ <laughs> ไม่ค่อย คือไม่ค่อยแบบอะไรเท่าไหร่เลยและ UR ออกมาแบบเอา meta งั้นเลยนะ
กูถามมึงจริงๆนะ
มาแพ็คที่ 9 meta จะออกมาอย่างเดียวเลยเหรอสองตูมนี้อะนะถามจริง เพื่อน ขอ UR หน่อยแพ็คที่ 10 สายฟ้าสีแดงไหมแพ็คที่ 10 สีทองอ๋อยอย่างงี้รูดเลยสีทองอ๋อยกับดราโกเทลอีกแล้ว คือมันขยันออกเหลือเกินดราโกเทลเนี่ย <laughs> ออกเลยขนาดนั้นนะเพื่อนแล้วใบนี้2ใบเลยนะอยากให้เล่นจัดมาตุ่มที่3ก็ไปโอ้โหรอบนี้ UR 3ใบเลยนะมีลุ้นอยู่นะรอบนี้นะเริ่มมานะขอ4ใบได้ไหมชดเชยไปชดเชยกับไอ้แพ็คที่ผ่านๆมาหน่อยดิ ยังไงแล้วก็เป็นแมงป่อง DY Scorpion Circuit ล่าง ฟิวชั่นนะครับได้มาใบแรกนะครับจริงๆแล้วผมมีอีกใบแล้วแหละเพราะว่าผมไปเปิดนอกรอบมาแล้ว1-2รอบแพ็คที่2ลูดเลยแพ็คที่3ลูดต่อ นิ่ง นิ่งยาวนิ่งกริปแพ็คที่4มาหน่อยดิเพื่อน แพ็คที่5การันตี UR ไปแม่งู DY Serpent พลังของเก <laughs> พลังของเกส่งต่อให้แม่งูหน่อย DY Serpent Apophis มา
哎呦我的妈！
น้องกระตุยออกมันทำไมเยอะแยะเนี่ย คือมี 3-4 ใบแล้วมั้งใน deck เนี่ย ว่า แพ็คที่ 6 เงียบกริบรูดเลย แพ็คที่ 7 การันตี UR ต่อกันครับผม มา DY Serpent Serpent Apophis ยังไง ไม่เปลี่ยนสีแต่ว่าได้เป็น Angel Statue นะครับใบนี้ถือว่าดีนะครับเล่นกับ deck ของแม่งูได้นะครับแล้วก็เป็น key card ด้วยใบนี้นะ เอามา negate เนาะมี effect negate แล้วก็ UR มา ไม่เกี่ยวอะไรกับ Apophis ตัวเลยเนี่ย คือไม่ออกสักใบหนึ่งเลยเหรอ เอาดีนะ เกม ยังไง ไอดาโกเทลนี่มึงหยุดออกดิเพื่อน ออกมาเยอะเกิน แพ็คที่ 9 แพ็คที่ 9 ก็เงียบ เงียบกริบ
おお。
แพ็คที่ 10 ไป การันตี การันตีอโพฟิตนะ ผมรู้ไง รู้จักลุงโคดี เขาอยากให้ผมเสียวเล่นก็คือไม่ออกไม่ยอมออก แต่ว่าเนี่ยแพ็คที่ 10 เนี่ยคือการันตี การันตี SR ขอบคุณนะตูมที่ 4 ไปฮะ UR มาใบหนึ่ง skip เลย UR มาใบหนึ่งเฮ้ย หยุดออกนี่ดาโกเทลเนี่ย ออกเยอะอะไรขนาดนั้นอ่ะ แล้วก็ไอ้แรบบิทเนี่ยพอก่อนเนี่ยกี่ตัวเนี่ย4ตัวแล้ว
ふむふむですわ。
แล้วก็ได้ The Man with the Mask มา1ใบนะครับ น้ำตาจะไหล ได้มาใบแรกเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ได้เป็น SR ที่เกี่ยวข้องกับ deck ของแม่งูได้มาอยู่นะกับ Anubis ตัวนี้นะ โอเคอยู่นะครับ แล้วก็ SR นี่คือเรียกว่าใช้ได้เลย แต่ว่าไอ้ UR เนี่ยหยุดออกมานี้ มาตุมที่ 5 โอ้เงียบ เงียบกริบอย่างนี้ ผมรู้ไง รู้จักลุงโคดี เขาอยากให้ผมเสียวเล่น การันตีเฉย และตู้ไปการันตี ไม่ออกการันตี skip มันจะตุยไหมไป การันตี UR 3ใบเลย แม่งูจะออกหรือเปล่า3ใบเนี่ยต้องหาตัวช่วยมาใส่หน่อยเผื่อมันจะออกกับแว่นเกมเมอร์ Ophtus Spitfire แว่นตัวตึงของสาย Ophtus ที่มีการ protect แสงสีฟ้าที่ดีมากๆ แล้วก็ protect ความเกลือด้วยต้องใส่แล้วคือถ้าไม่ใส่เนี่ยมันจะเกลือแน่นอน และรุ่นนี้มันดียังไงทำไมผมถึงแบบเอามาแนะนำเพราะว่ามันเป็นเลนส์ Retina X Amber ป้องกันแสงสีฟ้ากว่าเลนส์ปกติทั่วไปเนี่ยโคตรจะหลายเท่าเลย คือเยอะมากๆถึง 1.5 เท่าเลยนะ มันเยอะจริงๆนะใครที่สนใจแว่นที่แบบ protect แสงสีฟ้าเยอะๆ แล้วก็รักษาสุขภาพตาเนี่ยก็รุ่นนี้เลย แล้วก็ใครอยากได้ไปสั่งกันเลยที่เพจ Ophtus นะครับ หรือว่าหน้างานสยามซอย 5 นะ แล้วก็อย่าลืมคือใส่โค้ดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ โค้ด mheenoi หรือว่าบอกมาในช่องผมก็ได้นะ ก็ได้รับส่วนลดเหมือนกันนะ ก็ฝากกันเลยแล้วกันกับแว่นดีๆอย่างนี้ที่มา protect แสงสีฟ้าและ protect ความเกลือกับ OPHTUS Spitfire อร์ มาเราใส่แว่น buff และเราก็ต้องจัดหน่อยแล้วว่ะ อโพฟิตว่ะมาแม่งู Divine Serpent อโพฟิต การันตี UR ตัวแรกมาดิ แม่งูอุ้ยได้ UR แบบนอกการันตีมา1ตัวด้วยนะ แล้วก็ มาเลยมาเลย มึงหยุดออกมาดิเนี่ย โอ้โห พอดี แพ็คที่2มาสีทองอ๋อยเปลี่ยนสีแบบไม่เปลี่ยนเป็น Anubis The Last Judge นะแพ็คที่3ก็เป็นสีทองอ๋อยเหมือนกัน แต่เรามีสายฟ้าสีแดงและยังไงต่อ เปลี่ยนสีหรือเปล่าไม่เปลี่ยนสีเนี่ยเป็นอาร์ตเมดนะและแพ็คที่4ยังไง รูดเลย โอเคอ่ะได้ใบนี้มาใบหนึ่งถ้าเล่น deck กระต่ายต้องใส่ใบหนึ่งถือว่าเป็นการ์ดดี มาแพ็คที่5เงียบกริบ เงียบกริบจริง แพ็คที่6ขอ หน่อยแม่งูออกมาแค่ใบเดียวเนี่ย UR นี้ ที่เหลือ deck อื่นหมดเลยเนี่ยมา แม่งู มาเลยโอเคโอเค ได้อาร์ตเมด โอ้แต่ทางที่ดีนี่เอาแม่งูออกมาก่อนได้ไหมอาร์ตเมดค่อยออกมาได้ไหมขอแม่งูก่อน นะไม่อาร์ตเมดก็เมตาเนี่ยคือเรียกว่าออกมากันเยอะเหลือเกินคลิปนี้ รูดเลย แพ็คที่8เดี๋ยวมันจะมีการันตี UR อีก1ตัว มาแพ็คที่8ก็ ทองอ๋อย ทองเคแล้วบอกไม่ไงเป็นโซมาล่างเอิร์ธบาว มาแพ็คที่9สีทองอ๋อยๆเหมือนกันและเปลี่ยนสีไหมไม่เปลี่ยนสี แล้วก็การันตี UR ตัวที่4มา เฮ้ยมาตัวสุดท้ายซะด้วย มาตัวสุดท้ายซะด้วยมา อาร์ตเมดพาวเวอร์ คืออาร์ตเมดกับไอเมตาไอดาโกเทลนี่มันออกมาเยอะมากๆนะเนี่ย แต่ว่า deck <laughs> คือไอ deck เนี่ยมันไม่ออกนะเว้ยอาโพฟิตเนี่ยผมก็แบบไม่เข้าใจตัวเปิดหมดเลยแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้วไม่เปิด7มันเพชรแล้ว มาตูมที่7เลข7นำโชคไงแล้วก็เป็นตูมสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดเดี๋ยวต้องเปิดหมดหาแม่งู อยู่ไม่ได้แล้วจังหวะนี้ มาลูดเลยยังไงเลย เกลือเลยไงแพ็คที่2อ่ะเดี๋ยวเรารอดูการันตีสักใบแล้วกันเดี๋ยวเรา skip เลย คือ skip เป็นเลิกงามเอาเลิกเอาชัยหน่อย อ่ะได้เวทฟิล แล้วก็แพ็คที่3การันตี UR มา ไหน มันจะขนาดไหนกันเชียว มาเลยกับดราโกเทลอีกแล้วและ skip เลยก็ดราโกเทลรัวๆหยุดออกมานี้เนี่ยดราโกเทลเนี่ยออกมาเยอะเหลือเกินเฮ้ยแพ็คที่8นี่ไงสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดก็ skip เลย ออกมา <laughs> ลุงโคมึงป้ายยามากอ่ะ คือลุงโคป้ายยามากอ่ะบอกเลยยังมากอ่ะ คือแบบ <laughs> อะไรจะขนาดนั้นน่ะ ไม่เล่นเดี๋ยวตัวย่อยเลยเดี๋ยวตัวย่อยโชว์เลยเดี๋ยวก่อนมาแล้วก็อันนี้ตูมสุดท้ายจริงๆก็ 9,000 เพชรไปฮะ สคริปต์โชว์ดิ
君を見つけた知らない場所で、静寂の中で君の声が聞こえた。砕けた夢の中で君を見つけた。流れるようなささやきの中で、君の笑顔は風の中の幻、痛みの始まりという歌、果てしない灰色の中で手を伸ばし、ただ君を見つけた。君の声が聞きたくてずっと待ってたよ。君と同じように心が真実を求めて静かに涙が流れるたびに、孤独な祈り、それが私を君に近づけた。君を見つけた知らない場所で、静寂の中で君の声が聞こえた。砕けた夢の中で君を見つけた。流れるようなささやきの中でずっと待ってたよ。